Hello สวัสดีน้องๆทุกคน วันนี้เรามีของเล่นมารีวิวกันนะคะ เจ้าไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์เวอร์นะคะ นี่ เป็นของเล่นตัวใหม่ของเราเลย นี่เรามีคิงคองกับไดโนเสาร์ตัวเดิมมาต้อนรับด้วย รวมถึงพี่ช้างแมมมอธด้วยนะคะ นี่ตื้อดึงออกมาแล้ว เป็นเจ้าไดโนเสาร์สีแดง red dinosaur นี่ เดินโชว์เลย เดินโชว์น้องๆเลย เดี๋ยวพาให้เจ้าไดโนเสาร์ตัวเดิมเป็นเพื่อนเลยนี่ นี่ โอ้โห แก๊งไดโนเสาร์นี่นะ ว้าว โอ้ นี่มาดูใกล้ๆดีกว่า ลิ้นเป็นสีฟ้า หูเป็นสีเขียวนะคะน้องๆ มีไฟตรงหลังด้วย นี่ เดินได้ใส่ถ่านนะคะ อ้าว ไปเลย ไปเลย เดี๋ยวพี่คิงคองเดินเป็นเพื่อนนะ นี่อ่ะ นี่ อ้าว ไปเลยพี่คิงคอง พาน้องไปเลย อ๋อ นี่ ไปเลย พาน้องเดินเที่ยวเลย โอ้โห เดินไปเลย เดินไปเลย เป็นคู่เลย น้องๆดูดิ ว้าว ไหนดูดิ นี่ โอเคค่ะน้องๆ วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะน้องๆ วู้ฮู้